สวัสดีค่ะ ลูกเพจวันนี้นะคะ มาพบกับเรานะคะ วันนี้เราจะมาเก็บผักดอยด้วยกันนะคะ เรามาตามไปดูกันเลยค่ะ
โย โย โย
โย โย มาโย อันนี้อุปกรณ์ของเราคือกือนะคะ
ของโบราณโบราณค่ะ ฟังเพลงไปด้วยนะคะ ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะคะ
แล้วก็คือมาดู
ไปค่ะ ไปทุกคน
เราเข้าไปใกล้จะถึงนะครับ ไปกันเลยค่ะทุกคน ถ่ายน้องหน่อย
ไป
ไหมน้อง
ไปไหมคะ ไบเบิ้ล ไปเด็ดผลไม้ไหมคะ
ไปไหม ไป ไปไหม ไป
มาค่ะ เอาไป ใกล้ถึงแล้ว ซาอาพามาเลย
เนี่ยดูทุกคน
ธรรมชาติของเรานะคะ ดูสิคะ ธรรมชาติสุดๆ ไม่โดนสารเคมีค่ะ
ผมไม่ได้ดู
โอ้โห เรามาแป๊บเดียวแต่ก็ถึงต้นแล้ว เราจะเก็บกินกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บเฉพาะที่สีแดงนะคะ ดูนะคะ อร่อยค่ะ มาค่ะ มาเก็บ
มาเก็บเลยค่ะ แบบลูกใหญ่มาก กินแล้วอร่อย แบบ
ให้กินหน่อยครับ กิน กิน
ของธรรมชาติอะ ไม่สามารถหากันได้ง่ายๆนะคะทุกคน ดูค่ะ ตอนนี้กำลังเก็บผลไม้กันอยู่ค่ะ อร่อยมากจะบอกให้
ผลไม้นี่ชื่ออะไรครับ
ปลาลัว
เอ้ย
สะทุสาค่ะ
เขาเรียกว่าปะกิญอสิ
มะหลอดค่ะ เนี่ย จะ เนี่ย
เออ สะทุสาค่ะ
ต้นไม้สวยมาก ต้นไม้ต้นนั้นสวยมากทุกคน
เราก็จะพา
แบบว่าไม่อย่างโม้อ่ะ
มันเปรี้ยวหรือหวานเราก็ไม่รู้นะ
นะคะเวลาจะกินนะคะ เราต้องบิดมันนิดๆ แล้วก็ให้มันแบบ
ให้พาอาตีลอง
ให้น้องสุธิราของเราลองนะคะ
สอน
ให้หลังเราลองนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ
เขาเรียกตัวเทคนนี้
รสชาติมันจะเป็นแบบไหน
มือลอย
ตัวเท
ใช่ค่ะก่อนเราจะกินต้องทำอย่างนี้ก่อนนะคะ
บา บูทาละมือกะฮา
กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ
นะ
อุ้ยยังไม่กินเลยน้ำลายไหลแล้วค่ะ รสชาติยังไงคะ
เร็ว
สุดยอด
สุดยอดนี่คือเปรี้ยวหรือว่าหวานคะ
เนาะ เปรี้ยวหวานอุ้ย เดี๋ยวไปตาม คนเก็บกันเลยเนาะถ่ายรูปเก็บด้วย เดี๋ยว
ไม่ต้องตามมาก็ได้นะคะ
ดูธรรมชาติสุดๆนะคะ คนบนดอยก็จะวันนี้ลูกพวกนี้นะคะ ยังไม่สุดนะคะ
สุก
สุกค่ะ ขอโทษนะคะ เป็นคนกะเหรี่ยงพูดไทยไม่ค่อยชัดค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะของ
รุ่ง
สาวนะ
แรก
<laughs> แต่ละคน
รุ่นแรกไม่ใช่รุ่งแรก
อันนี้รุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ
ว้าว
ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
มาแล้ว